เทสลาเมินไทยหนีไปลงทุนอินโดและอินเดีย เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยว เล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพบกับผมเบลนะฮะอดีตวิศวกรเคยทำงานญี่ปุ่นและทำเกี่ยวกับรถยนต์มาก่อนนะ ก่อนไปชมคลิปกันนะลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์เทคโนโลยีและรถยนต์ไฟฟ้าจากคนวงในเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปลายปีที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่ามีข่าวใหญ่ข่าวดีแห่งวงการยานยนต์บ้านเราเลยนะครับนั่นก็คือทางรัฐบาลมีการส่งเทียบเชิญไปยังค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะซึ่งต้องบอกว่าไอ้ค่ายเนี้ยมีมูลค่าบริษัทเนี่ยสูงที่สุดในโลกแล้วและตัวเจ้าของเองนะเขาก็ขึ้นแท่นเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลกนั่นก็คือเทสลานะฮะลูกพี่อีลอน มัสก์ของเรานี่เองนะพอผมบอกว่าได้ยินข่าวนี้นะโหใจสั่นเลยนะเพราะหลายๆคนก็ตั้งตารอนะเมื่อไหร่จะได้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเทสลาราคาถูกนะถ้ามาผลิตในบ้านเราได้นะเพราะรัฐบาลก็ส่งเทียบเชิญว่าเฮ้ย you มาผลิตเทสลาที่ประเทศ I ไหมแต่ปรากฏว่าเหมือนยิงพลุขึ้นฟ้าแล้วก็ปุ้งดังหายไปนะครับเหมือนเราจีบคนอะแบบตื่นเต้นนะได้ไปจีบดาวโรงเรียนสวยๆนะแล้วพอไปคุยกับเขาแล้วเขาก็เงียบไม่ตอบนะเหมือนเขาก็ปฏิเสธเราไปไกลๆแล้วนะครับแต่ที่สำคัญนะช่วงปลายปีเดือนธันวานะมีความเคลื่อนไหวมาในเรื่องของเทสลาและอยู่ละแวกประเทศเพื่อนบ้านเราซะด้วยนะนั่นก็คือประเทศอินเดียและก็อินโดนีเซียนี่เองนะครับเริ่มจากอินเดียก่อนแล้วกันนะครับเพราะอินเดียเนี่ยถือว่ามีความเคลื่อนไหวค่อนข้างชัดเจนมากๆเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบ หรือปีที่แล้วที่ผ่านมานะฮะรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของอินเดียนะนายนิตินแกตค่านะครับก็ได้ออกมาบอกข่าวดีอย่างเป็นทางการว่าทางเทสลาเนี่ยจะเข้ามาผลิตรถที่ประเทศอินเดียอย่างเป็นทางการนะโดยที่จะเริ่มผลิตเจ้าตัวโมเดล สาม ก่อนเลยนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าสร้างความยินดีนะให้กับแฟนๆเทสลาชาวอินเดียอย่างมากนะครับถามว่าเอ้ยทำไมแฟนๆอินเดียถึงแบบต้องอะไรเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเชื่อไหมว่าอีลอน มัสก์เองเนี่ยถ้าใครรู้นะเขาก็จะเป็นคนที่แบบออกคลิก nerd nerd เก่งด้าน ไอ ที นะครับต้องบอกว่าเขาเป็นศาสดาด้าน ไอ ที ของคนกลุ่มเหล่านี้เลยนะถึงขนาดว่าที่อินเดียเนี่ยมีแฟนๆติดตามเวลาเขาไปพูดงาน Battery Day เวลาเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ๆพวก เอ ไอ อะไรเงี้ยแทบจะกรี๊ดกราดตามถึงสิบล้านคนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในคนที่เป็นแฟนๆเนี่ยก็มีกลุ่มนึงที่เขาแบบรวมตัวกันว่าเขาอยากจะซื้อรถเทสลาไปใช้นะครับก็ถึงขนาดที่จองนะเพราะเวลาสั่งซื้อคือจองผ่านหน้าเว็บไซต์นะก็โอนเงินจองไปเลย หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์นะหรือประมาณ สามหมื่น บาทเนี่ยโดยแบบไม่ลังเลเพราะอยากจะได้มากๆนะเห็นแล้วแบบกรี๊ดอะเทคโนโลยี ไอ โอ เอ ไอ ระบบจัดการเนาะแต่ถ้าว่านะมันก็มีข้อจำกัดนะทำให้ทางเทสลาเนี่ยต้องส่งรถไปถึงคนที่เนี่ยสั่งเนี่ยช้ามากๆเรื่องกฎมงกฎหมายภาษีนำเข้าพิกัดแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ามันยังใหม่นะไม่รู้เข้าพิกัดไหนดี ก็กลายเป็นว่าโหกว่าจะได้รับเนี่ยช้ามากๆ และบางคนยังไม่ได้รับรถด้วยนะฮะซึ่งอันนี้ทางทีม Tesla เองก็ต้องออกมาขอโทษขอโพยนะ แล้วก็ให้ออกมาชี้แจงว่าวันนี้อุปสรรคในการส่งรถเนี่ยมันคือข้อกฎหมายที่โบราณของอินเดียนะที่มันเป็นตัวปิดกั้นนะครับ ซึ่งอันนี้ลูกพี่อีลอน มัสก์เองก็แสดงความไม่พอใจนะได้ก็ออกมาทวิตพูดเกี่ยวกับอินเดียนะว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะ I ก็อยากไปลงทุนประเทศอินเดียนะ เพราะประเทศอินเดียเป็นประเทศที่น่าสนใจนะ เพราะว่าอีลอน มัสก์นะเขาก็มีความฝันว่าเขาอ่ะอยากจะเปิดเทสลาขายทั่วโลกแม่งเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็ทำเกือบสำเร็จแล้วนะ มีทางฝั่งอเมริกาเองก็มีโรงงานที่เท็กซัสที่กำลังสร้าง แคลิฟอร์เนีย เบอร์มิวดา เออ ไม่ใช่เบอร์มิวดาดิเขาเรียกเนบิวดาเนาะ เออ แล้วก็ที่ยุโรปนะก็มีเบอร์ลินเยอรมัน ทางฝั่งเอเชียเองก็มีที่ญี่ปุ่นนะ แต่ญี่ปุ่นไม่แน่ใจว่าผลิตด้วยหรือเปล่านะ แล้วแต่ก็มีที่จีนนะ เอเชียตอนบนนะอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ แล้วก็ตอนนี้ยังขาดเอเชียฝั่งใต้เนาะ ฉะนั้นอินเดียเนี่ยอีลอน มัสก์ก็เลยถึงให้ความสนใจว่าโอ้โหเป็นประเทศใหญ่ๆนะ เพราะว่าค่ายแบรนด์ใหญ่ๆที่ทำเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยแม้ว่าจะเป็นรถยนต์สันดาปเมื่อก่อนเนี่ยก็อยากมาเจาะตลาดอินเดียนะเพราะว่าคนมันเยอะแค่ขายในประเทศเนี่ยยังแบบโอ้โหยังได้ยอดขนาดนี้ยังไม่รวมส่งออกอีกนะก็มีแต่กำไรเนาะเขาก็เลยคิดว่าอยากจะมาให้ได้แต่ก็ติดข้อจำกัดอย่างที่บอกนั่นแหละครับสุดท้ายนะฮะหลังจากที่ทวิตไปทวิตไปเนาะทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็เห็นว่าเฮ้ยอีลอน มัสก์เขามีความสนใจเนาะเขาก็เลยแบบมีการบินไปคุยนะซึ่งเขาไปคุยกันเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วไปบินไปคุยหลายรอบนะกว่าจะคุยกันได้เอ้ยมันติดข้อจำกัดอะไรยังไงบ้างถ้าอยู่จะมาลงทุนในประเทศไอเนี่ยติดอะไรเขาไปคุยกันจนสุดท้ายนะฮะก็ได้คลอดออกมาในช่วงปลายปีที่แล้วว่าจะมาผลิตปีนี้นะซึ่งต้องบอกว่าอินเดียเองเนี่ยคือมันมีเรื่องของกฎหมายที่มันล้าหลังเนี่ยซึ่งอีลอน มัสก์เขาพูดไปแล้วว่ามีเป็นพันข้อนะซึ่งตอนนี้เขาแก้พยายามแก้ในช่วงประมาณ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานะเพื่อให้บริษัทเทคโนโลยีบริษัทยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถเข้าไปลงทุนได้นะครับหลายคนก็มีคำถามนะว่าการที่รถยนต์ไฟฟ้าหรือเทคโนโลยีใหม่เข้าไปเนี่ยและรถยนต์แบบดั้งเดิมนะที่เป็นรถน้ำมันนะพวกซับไพองซัพพลายเออร์มันจะไม่ล้มหายตายจากไปหรอเพราะใครๆก็อยากใช้ของใหม่ใช่ไหมมันก็เลยทำให้แบบว่าเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งที่ทำให้เทสลาเนี่ยยังเข้าไปในอินเดียไม่ได้เมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งอันนี้ลูกพี่ก็ได้ทวีตนะบอกว่าไอ้ข้อกฎหมายที่โบราณนะมันทำให้คุณปิดกั้นนะเรื่องของการลงทุนศักยภาพของประเทศของคุณนะมูลค่าหายไปหลายพันล้าน ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวนะบอกเลยว่าโอ้โหพูดทวิตได้จี้ใจดำสุดๆนะฮะไอ้โดยเฉพาะเรื่องของข้อกฎหมายว่าถ้าคุณจะมาผลิตเนี่ยคุณจะต้องใช้ชิ้นส่วนรถยนต์นะที่ผลิตในประเทศเนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็คล้ายๆกับบ้านเรานะว่าต้องใช้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งผมบอกไปเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่าวันนี้การที่คุณจะผลิตชิ้นส่วนให้ได้ปริมาณ สาม มสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่มันก็แค่มี body มีมอเตอร์ไฟฟ้ามีซอฟต์แวร์มีแบตเตอรี่คุณทำได้อะไรบ้างล่ะศักยภาพของซัพพลายเออร์เพียงพอหรือเปล่าที่จะผลิตชิ้นส่วนสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่มันก็ยังทำไม่ได้ใช่ไหมมันไม่เหมือนรถยนต์สันดาปที่มันมีเป็นสิบปีเนาะซัพพลายเออร์มันก็สามารถผลิตแล้วก็ develop พัฒนาต่อได้เนาะแต่นี่มันคือของใหม่ฉะนั้นไอ้ข้อจำกัดเนี่ยมันก็เลยทำให้เทสลากว่าจะได้เข้าเนี่ยก็ช้านะล่วงเลยมาประมาณ สามถึงสี่ ปีนะฮะแล้วก็ในที่สุดได้มาปีนี้นะซึ่งเริ่มต้นนะในการตลาดที่จะทำในอินเดียเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาผลิตซะทีเดียวนะเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยทางอินเดียเขาก็บอกว่าเพื่อไม่มีปัญหากับอุตสาหกรรมดั้งเดิมนะในช่วงระยะกลางเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยให้เทสลาเนี่ยเอาเข้ามาแบบประกอบเสียก่อนนะครับก็คือนำ ซี เค ดี part มาแต่ละชิ้นแล้วเข้ามาประกอบนะฮะโดยให้โควต้าอยู่ที่ สองพันห้าร้อย คันเท่านั้นนะครับซึ่งไอ้กลุ่มนี้นะฮะ สองพันห้าร้อย คันเนี่ยก็คือจะได้สิทธิภาษีพิเศษก็จะทำให้ราคาเนี่ยถูกลงนะจาก หก ล้านรูปีนะฮะหรือประมาณ สองล้านสี่แสนหกหมื่น บาทเนี่ยเหลือเพียงหนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นหายไปเกือบล้านเลยทีเดียวนะฮะก็จะทำให้คนเข้าถึงรถยนต์ไฟฟ้าได้นะฮะซึ่งอันนี้เองเนี่ยทางเทสลาก็มองว่าเออมันก็ win-win นะเพราะว่าเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าในอินเดียเองเนี่ย infrastructure จุดชงจุดชาร์จมันก็ยังไม่ได้รองรับมากขนาดนั้นแถมเขายังไม่ต้องลงทุนเยอะเพื่อลองชิมตลาดเนาะและนอกจากนี้นะหลังจากปลดล็อกกฎหมายคร่ำครึนะฮะทางอินเดียเองเนี่ยเขาก็ได้ส่งเสริมพัฒนาเรื่องนวัตกรรมเรื่องแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นธุรกิจที่มันกำลังมีอนาคตข้างหน้านะฮะพวกรถขนส่งแท็กซงแท็กซี่ถ้าคุณจะใช้เนี่ยเขาก็มีข้อบังคับว่าคุณต้องเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะในอีก ห้า ปีข้างหน้าหรือปี สองห้าหกเก้า นะครับแล้วก็อย่างพวกกลุ่มรถสาธารณะรถมงรถเมล์นะฮะเขาก็บอกว่าอย่างน้อยๆต้องเปลี่ยนเป็นสัดส่วนเป็นไฟฟ้านะเริ่มที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองห้าหกสี่ นะครับเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกห้า และเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกหก นะฮะถึงว่าอันเนี้ยมี progress ชัดเจนนะครับก็ถือว่ามันล้อกันไปนะในวันนี้ที่อินเดียจะเริ่มต้นเป็นประเทศที่ใช้ยานพาหนะที่เป็นพลังงานสะอาดหรือรถยนต์ไฟฟ้าหรือเป็นรถยนต์ไฟฟ้า society ให้เกิดขึ้นในประเทศทีนี้เราไปดูประเทศอินโดกันบ้างนะครับว่าวันนี้อินโดนะฮะเทสลาสนใจทำอะไรกับเขาบ้างเมื่อพูดถึงประเทศอินโดนีเซียนะก็ถือว่าเป็นประเทศที่กำลังเนื้อหอมมากๆในส่วนของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือรถยนต์ไฟฟ้าเลยทีเดียวนะครับนั่นก็เพราะว่าเขามีทรัพยากรนะที่เป็นส่วนหนึ่งในการผลิตแบตเตอรี่นะซึ่งเป็นต้นทุนที่สำคัญของรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตเลยนะคือใครคุมแบตเตอรี่ต้นทุนแบตเตอรี่ได้เนี่ยคนนั้นคุมอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตได้เลยทีเดียวนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ถ้ามองย้อนกลับไปอินโดนีเซียเนี่ยก็ไล่ๆกับบ้านเราเลยเนาะคือเขามีประชากรเยอะกว่าบ้านเราแถมยังมีฐานการผลิตรถยนต์เหมือนบ้านเรานะครับเพราะว่าหลายๆรุ่นเนี่ยที่มาขายบ้านเราอย่าง Mitsubishi Xpander เนี่ยก็เอามาจากประเทศเขานะผลิตประเทศเขาแล้วมาส่งขายบ้านเราวันนี้เขาก็มองว่าเฮ้ยอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เป็นเครื่องสันดาปหรือรถน้ำมันเนี่ยมันกำลังจะมาถึงทางตันเนาะเพราะวันนี้มันมีเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าดีกว่าและสะอาดกว่าอย่างรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเริ่มเข้ามาแล้ว ฉะนั้นเขาต้องทำอย่างที่จะคว้าเทรนด์นี้ไว้ให้ได้นะ เพราะว่าระยะยาวมันมีผลดีต่อประเทศเขามากกว่านั้นนะครับ เขาก็เลยไม่ลังเลนะฮะทางประธานาธิบดีโจโกวิโดโดนะฮะแล้วก็ลูซุสที่เป็นประสานงานการลงทุนระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็ต่อสายตรงนะติดต่อไปถึงค่ายรถยนต์อย่างเทสลาเลยนะว่าเฮ้ย you สนใจมาลงทุนประเทศ I ไหมนะครับ I มีแพ็กเกจการลงทุนมีการยกเว้นภาษีนะเขาให้ แปด ปีกูให้ได้ แต่กูมีแหล่งทรัพยากรอีกด้วยนะฮะอย่างนิกเกิลนะเหมืองนิกเกิลขนาดใหญ่นะครับซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ก็สร้างความสนใจให้กับค่ายเทสลามากๆนะครับเพราะว่าเทสลาเนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เขาได้ต้นทุนแบตเตอรี่ที่ถูกเนี่ยเขาน่าจะครองโลกนะเขาจะน่าจะขายให้คนเข้าถึงได้ไม่ยากนะครับเขาก็เลยส่งทีมไปดงไปดูไปพูดคุยนะเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาผมไปคุยกันหลายรอบนะแล้วเขาก็ส่งเงื่อนไขว่าถ้าวันนี้นะคุณสามารถผลิตนิกเกิลที่มีประสิทธิภาพได้พร้อมกระทั่งดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมจากการผลิตนิกเกิลนะฉันจะดีลกับ you นะด้วย contract หรือสัญญาระยะยาวนะซึ่งบอกว่าสัญญานี้นะมีมูลค่ามหาศาลนะสร้างรายได้เข้าประเทศอินโดนีเซียไม่รู้ต้องเท่าไหร่กี่พันล้านเหรียญก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ถึงบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะที่อินโดนีเซียเขาก็ต้องเร่งปรับตัวนะครับว่าเฮ้ยเขาจะต้องทำให้ได้เนาะเพราะนอกจากเหมืองนิกเกิลแล้วเนี่ยเขายังมีในส่วนของเหมืองแมงกานีสแล้วก็โคบอลนะซึ่งเป็นแร่ธาตุที่สำคัญในการผลิตแบตเตอรี่โดยเฉพาะเทสลานะตอนนี้เขาใช้แบตเตอรี่ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะฮะก็คือนิกเกิลแมงกานีสโคบอลนะพูดง่ายๆอินโดนีเซียมีผลิตได้เลยนะครับเขาก็จะไม่รอช้าก็เร่งทำนะปรับปรุงคุณภาพให้ได้นะครับต้องบอกว่าจากงานวิจัยของสำนักงานบูมเบิร์กนะเขาก็บอกว่าวันนี้อินโดนีเซียเนี่ยมีความพร้อมในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้นะครับเพราะว่าเขามีค่าแรงที่ต่ำค่าไฟที่ถูกนะแล้วก็มีการสนับสนุนจากภาครัฐบาลแบบจริงจังนะเพราะว่าประธานาธิบดีเขาลุยเองเลยเนาะก็ทำให้ต้นทุนในการผลิตแบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเทียบกับจีนแล้วเนี่ยถูกลงกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับขนาดจีนเราว่าถูกนะมีเหมืองลิเธียมอันนี้ถูกกว่าอีก แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็เป็นอะไรที่เทสลาก็มองว่าดีลนี้เป็นดีลที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเราก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผลิตแบตเตอรี่นะสัญชาติเกาหลีใต้อย่าง แอล จี Chemical นะเข้าไปทำข้อตกลงที่จะทำโรงงานผลิตแบตเตอรี่กับทางอินโดนีเซียนะครับซึ่งมูลค่าสัญญาที่เขาดีลกันไว้เนี่ยประมาณ เก้าจุดแปด พันล้านเหรียญสหรัฐนะหรือตีประมาณ สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้นะยังมีค่ายแบตเตอรี่สัญชาติจีนอย่าง แคท แอล นะเขาจะมาตั้งโรงงานด้วยนะครับโดยจะเริ่มดำเนินการช่วงประมาณกุมภาพันธ์ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นี่เองนะครับแล้วแถมทิ้งท้ายนะฮะทางรัฐบาลอินโดนีเซียเขาก็มีข้อเสนอให้กับเทสลาฮะนอกจากแพ็กเกจลงทุนยกเว้นภาษีมีนิกเกิลให้ใช้แบตเตอรี่ราคาถูกแล้วนะครับยังมีให้ที่อินโดนีเซียเนี่ยใช้เป็นฐานในการยิงจรวด SpaceX ได้ด้วยนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นดีลที่สุดยอดมากเลยนะแบบลดแลกแจกแถมมันคือมึงยังไงต้องมานะผมว่าอันเนี้ยอาจจะทำให้อีลอน มัสก์นะตัดสินใจที่จะดีลกับทางอินโดนีเซียได้อย่างไม่ยากนะครับแต่พอหันกลับมามองบ้านเราแล้วก็ อืมก็คิดกันเอาเองนะครับว่าจะสู้ได้ไหมละกันนะครับก็สรุปนะฮะสำหรับวันนี้เราเห็นเทสลาเนี่ยไปลงทุนผลิตรถที่อินเดียแล้วนะแล้วก็ที่อินโดนีเซียก็มีแนวโน้มที่จะผลิตแบตเตอรี่อีกด้วยนะเพราะว่าวันนี้ CATL ไปแล้วเนี่ยฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะทั้งสองประเทศนั้นมีเหมือนกันนะครับก็คือความกระตือรือร้นที่จะยืดหยุ่นและก็ปรับเปลี่ยนเพื่อให้เอาตัวเองเนี่ยคว้าโอกาสนะเรื่องของโอกาสทางธุรกิจอุตสาหกรรมแห่งอนาคตโดยเฉพาะเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะที่มันเป็นเมกะเทรนด์ของโลกเข้ามาสู่ประเทศของเขาให้ได้นะเพราะมันได้ทั้งเรื่องการจ้างงานได้การเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับซึ่งอันเนี้ยผมมองเลยว่าโอ้โหสองประเทศนี้เห็นชัดเจนทำเหมือนเหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะการปรับเปลี่ยนเรื่องข้อจำกัดอุปสรรคกฎหมายนะฮะเพราะบางครั้งกฎหมายเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันเป็นข้อเหนี่ยวรั้งข้อจำกัดที่ทำให้เราปิดกั้นเราจากพวกเทคโนโลยีใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะเพื่อจะรักษาอุตสาหกรรมเดิมเอาไว้อะก็ลองคิดดูดีๆนะว่าอุตสาหกรรมเดิมเนี่ยวันนี้มันกำลังจะอีกไม่กี่ปีมันอาจจะหายไปแล้วคุณจะฉุดรั้งมันไว้ทำไมอ่ะในเมื่อโอกาสข้างหน้าอุตสาหกรรมที่มันอยู่อีกเป็นสิบปีอ่ะมันน่าจะได้รายได้ผลประโยชน์เข้าประเทศมากกว่านี้ฉะนั้นก็อยากให้ลองคิดดูว่าอันไหนมันคุ้มกว่ากันนะฮะเพราะถ้าวันนี้เราไม่เปลี่ยนนะในอนาคตเราอาจจะเห็นว่าประเทศไทยเราแย่ที่สุดนะอาจจะเป็นแหล่งประเทศที่แบบขายของเลหลังอ่ะประเทศอื่นแม่งใช้รถยนต์ไฟฟ้าหมดแล้วเอารถยนต์สันดาปเนี่ยส่งมาขายบ้านเราแล้วกันเพราะบ้านเรายังไม่ให้ใช้ไฟฟ้าใช้น้ำมันไปก่อนนะครับก็ไม่อยากเห็นอย่างนั้นนะฮะก็ฝากให้คิดเอาไว้ละกัน แล้วก็สุดท้ายนะสำหรับใครที่เห็นว่าเอ้ยวันนี้รถยนต์ไฟฟ้ามันเป็นเมกะเทรนด์ที่คนทั้งโลกให้ความสนใจนะแล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับมันแต่ไม่รู้จะทำอะไรดีทำธุรกิจอะไรได้บ้างนึกไม่ออกนะครับผมแนะนำนะก็จะวันนี้ผมจะเปิดคอร์สเรียนนะสอนเกี่ยวกับการลงทุนนะเพราะอย่าลืมว่าวันนี้นะอีลอน มัสก์เนี่ยขึ้นแท่นเป็นมหาเศรษฐีเบอร์หนึ่งของโลกเรียบร้อยแล้วนะและหนึ่งในธุรกิจที่เขามีก็คือรถยนต์ไฟฟ้าหรือเทสลานี่เองที่เรารู้กันนะฉะนั้นนะครับในกลุ่มเนี่ยผมจะสอนเรื่องของการลงทุนเรื่องของกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับและผมก็ไม่ได้สอนคนเดียวนะผมมีทีมสอนนะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในกลุ่มนี้และมีประสบการณ์ลงทุนมาก่อนนะครับที่สำคัญผมรับแค่เพียงหนึ่งร้อยท่านแรกเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจนะก็กดลิงก์ด้านล่างนี้เข้ามาที่ ไลน์ แอดตามนี้ได้เลยนะครับก็สำหรับใครที่เห็นนะว่าคลิปนี้นะเกี่ยวกับการลงทุนของ Tesla ที่อินโดแล้วก็อินเดียคิดเห็นยังไงกันบ้างนะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้ถ้ามีอะไรอัปเดตจริงๆผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้แล้วมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ